ขบวน
มาแล้วครับขบวน 259 นะครับ มาในเวลา 4:49 นาทีนะครับ ต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ ลงเดียวสองฝั่งนะครับ ล้อเก้าวันนี้ล่าช้านิดนึงครับ มาครับ GK ครับ 4016 GK 4016 นะครับ เข้าสถานีกาญจนบุรี ไปแล้ว ไปรับรถไฟนะครับในรอบเย็น 1 ขบวน